สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ t.o.n.g TV นะ อยู่กับผมลุงทองเหมือนเดิมนะ วันนี้คุณอยู่ในโปรแกรม game creator นะหลังจาก part ที่แล้วเราก็สร้างไอ้เกมจุดๆๆไปแล้วนะ เดี๋ยวผิดเกม แล้วก็สร้างไอ้เกมจุดๆต่อนะ ให้มันมีหัวใจนะและเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออน่าจะให้มีแต้มป่ะ เออ ให้มีแต้มคะแนนนะเออตึ๊บโอเคนะปึ๊บคราวนี้เราก็จะมาสอนให้ player ของเรายิงได้นะ สอนให้ player ของเรายิงโจมตี monster ได้นะ โอเคนะโอเคนะครับเออโอเค เราก็สร้างขึ้นมาใหม่นะ เอาอันประมาณ small นะปุ๊บกดเข้าไปนะ แล้วก็ทำเป็นกระสุนสีอะไรก็ได้แล้วแต่นะ เอาสีเขียวเอาวงกลมมาทำง่ายๆ เอาจุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคนะเอากระสุนเล็กๆนิดเดียวนี่แหละนะครับนะแล้วก็ไปที่ player นะ ไปที่ player นะ แล้วก็มาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาไปที่action นะ เนี่ยไปที่ actions นะเนี่ยตรงนี้นะ หลังจาก moving นะเออโอเคนะ เลื่อนลงมานะ แล้วคุณก็จะเจอกับ P เนี่ยนะไอที่มันยังไม่ติ๊กนะ หลังลงมาบรรทัดที่ 5 นะ บรรทัดที่ 5 นะ ให้ติ๊กลงไปนะปุ๊บนะ อย่างนี้นะปุ๊บมันจะสามารถทำให้ player เรายิงได้นะ แล้วก็ปุ๊บกดตรงไอช่องไอตารางเหมือนเดิมอะตารางหมากรุกเหมือนเดิมอะแล้วก็กดกระสุนเราไปนะ ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคแล้วโอเคปึ๊บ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 เรากด B นะ เนี่ยก็จะยิงได้แล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าโอเคนะปึ๊บเย่นะเอาใหม่นะปึ๊บนะนี่ยิงเงี้ยปึ๊บกดตัว B นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิง monster ก็จะตายนะโอเคนะ แล้วก็เราจะมาสอนอีกอย่างนึงนะการใส่เสียงให้ player นะ ตอนกระโดดหรือยิงหรือตายนะ โอเคนะนะเอนะปึ๊บมาที่ซาวนะ อันสุดท้ายเลยนะ ดูว่าตรงจัมนะบรรทัดแรกเป็นการกระโดดนะ เสียงกระโดดนะ ฟังกันได้ตรงนี้นะ กดตัวหัวลำโพงนะเนี่ยเสียงเลือกเอาจะเอาเสียงไหนปุ๊บปุ๊บจะเสียงกระโดดตัวไหนเสียงกระโดดไอตัวนี้น่าสนใจนะ เสียงนี้เสียงยิงนะนี้ ปึ๊บปึ๊บ เสียงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เสียงตายนะ dead นะ เฮ้ยไม่ใช่นะ เสียงตาย เสียงนี้นะครับ โอเคนะ เราลองไปดูกันนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เช่นตอนยิงนะ นี่อย่างนี้นะ ตอนยิงนะ ตอนกระโดด เห็นไหม มีเสียงนะ เราดูตอนตายกันนะ เห็นไหม เสียงตอนตายนะ นะ ปึ๊บ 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 นะ ก็ ปึ๊บ ขอ นี่คืออะไรวะ เออ ช่างมันไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะ Goodbye นะ